หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Adventure ด้วยบวกกับ Anime Crusader ด้วยนะครับ ซึ่งตัวคอนเซปต์วิดีโอเนี้ยมันตัวละครอ่ะด้วยความที่คอนเซปต์มันคล้ายๆกัน ตัวละครโกคูกับเบจิต้านะครับที่ถูกอัพเข้ามาในอัปเดต สี่ เนี่ยนะครับถ้ามี สอง นิสัยที่เป็น Crusader เหมือนกันนะครับเวลา Evo แล้วก็ Fusion เนี่ยกดสกิล Fusion เป็นเบจิโต้เนี่ยนะครับตัว Crusader เนี่ยมันจะมี สอง อันซ้อนไหมนะฮะซึ่งอันนี้ตอบตามตรงว่าถ้าเป็นของ เอ ซี เนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้ก็คือกดตัวไหนจะเป็นตัวนั้น ซึ่งในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้เห็นกับภาพกับตาเลย แล้วก็วิธีการเล่นตัวละครมัน ใครที่เคยเล่น อ่า เอ เอ มาก่อนนะครับหรือว่า Anime Adventure เนี่ยจะรู้นะครับว่าตัวของโกคูและเบจิต้าใน map นั้นน่ะมัน โอ พี มากๆ คือเอาตัวละครที่มี unique สองตัวนะครับมาฟิวชั่นกันกลายเป็น double unique ซึ่ง overpower มากๆนะครับใครที่เป็นผู้เล่น เอ เอ เนี่ยจะรับรู้นะครับว่าตัวละครมันโกงขนาดไหน แล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นใน map ของ Anime Crusader นั่นเองว่าถ้ามีโกคูกับเบจิต้ามี Crusader คู่เนี่ยแล้วกดฟิวชั่นเป็นเบจิโต้เนี่ยมันจะเป็นคู่ไหมนะครับในวิดีโอนี้ก็ผมตอบคำถามเมื่อกี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เห็นภาพนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากกดกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับผมถ้าคุณคิดถึง เอ เอ แล้วก็ยังเล่น Crusader อยู่นะครับก็คอมเมนต์ทีนะครับว่าตอนนี้คุณเล่นถึงไหนแล้วครับก็ขอบคุณมากที่กดไลค์ Double Unique เนี่ยหรือว่า Double Crusader เนี่ยคำถามนี้มันมาจาก เอ เอ นะครับคืออะไรครับก็คือมีตัวละครเบจิต้านะครับอ่าเบจิต้านะครับที่เป็น unique นะครับก็คือนิสัย Crusader นั่นแหละนะครับโงกุลก็คือ unique นะครับก็เป็นนิสัย Crusader เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่า สอง ตัวนี้นะครับมันจะมีอ่าเอาง่ายๆเลยมันจะมี relic ที่แตกต่างกันก็คือคิสิบเก้ากับคิยี่สิบใช่ไหมสมมุติว่าผมจะทำการฟิวชั่นใช่ไหมครับถ้าเป็นของ เอ เอ เนี่ยนะครับก็คืออัปเกรดไปจนถึงขั้นที่มีฟิวชั่นก็คือจบแล้วนะครับแล้วก็โกคูก็เหมือนกันนะต้องอัพเป็นถึงขั้นฟิวชั่นเหมือนกันมันก็จะมีปุ่มฟิวชั่นขึ้นมาคราวนี้นะครับของ เอ เอ เนี่ยเราจะเลือกได้นะครับว่าเราอยากให้ตัวละครเป็นธาตุไหนนะครับอย่างเช่นเบจิต้าเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะครับอ่าถ้าเห็นนะตรงนี้นะมันจะเป็นธาตุแสงของโกคูจะเป็นสายฟ้าแต่ว่าของ Crusader เนี่ยนะครับเวลาฟิวชั่นไปเนี่ยไม่ว่าจะกดตัวไหนนะครับมันแค่เอา stat ตัวนั้นแล้วก็ position ตัวนั้นนะครับส่วนตัวของธาตุเนี่ยมันจะรวมทั้งสองธาตุเลยนะครับแต่ว่าของ เอ เอ เนี่ยมันจะเลือกตัวไหนจะเป็นตัวนั้นอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะแล้วก็จะอิงตัว stat ของเบจิต้าเลยนะครับอ่านี่นะเดี๋ยวกดให้ดูอ่าฟิวชั่นนะครับ ฟิวชั่นห้าโอเค มันก็กลายเป็นตรงนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับว่ามันเป็น double unique นะครับ อันนี้คือคำถามนะครับที่เกิดขึ้นใน เอ ซี นะฮะว่ามันเป็น Double Crusader ได้ไหมอ่า นี่นะครับ พออัพตันนะครับ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า ล้านนะครับ สามจุดเก้า วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้า อันนี้ผมเอา stat ของตัวของเบจิต้านะครับ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของ เอ เอ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูใน เอ ซี กันบ้างนะครับว่ามันจะทำอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือผมแค่บอกเฉยๆว่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ Double Unique หรือว่า Double Crusader เนี่ยคำถามมันมาจากไหน มันมาจาก เอ เอ ครับ ผู้เล่น เอ เอ เนี่ยอยากจะได้คำตอบตรงนี้มากๆเลย โอเคครับ เรามาอยู่ที่ Crusader นะครับสำหรับ Crusader นะครับ ก็คือตัวละครโกคูเบจิต้านะครับ มันหาได้จากตู้นะครับ แล้วก็ไปลง raid นะครับ ตัว raid เนี่ยมันก็จะคล้ายกับ เอ เอ เลยนะครับ ลงเก็บตัวของดราก้อนบอลมา พอได้ปุ๊บก็คือเอามาแลกในร้าน shop นะครับ พอแลกปุ๊บก็คือเอามา evo ได้เลยนะครับ เบจิต้านะครับ ในเกมนี้มันจะเป็นธาตุน้ำมีตัวของเวท แล้วก็มันจะมี ability ด้วย ซึ่ง passive เนี่ยผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ คือถ้ามีโกคูอยู่ในระยะเนี่ย มันจะมีโอกาสโจมตีติด critical นะครับ อ่าผมจะวางโงกุลนะ โป้งนะครับ เห็นปะคีเพิ่ม ห้าสิบ นะครับ ต่อมาครับ ก็คือ skill กดก็คือจ่าย ห้าพัน เยนนะครับ การโจมตีครั้งต่อไปของเบจิต้าจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือจะเป็น skill นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ มันน่าจะอยู่อัปเกรดห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะ อัปเกรดห้าคือตรงนี้นะครับ ก็คือพอเรากดตรงนี้นะครับ ผมจะสูญเสียเงิน ห้าพัน นะครับ แล้วการโจมตีครั้งต่อไปนั้นจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณ สี่แสน กว่าเมื่อกี้ ถ้าที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ต่อมาคือเป็น skill นะครับฟิวชั่น อันนี้เอาง่ายๆว่าถ้ามีโงกุลอยู่ในระยะที่อัปเกรดตันแล้วกดฟิวชั่นกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นเบจิโต้ อันนี้คือ passive ของเบจิต้านะครับ อ่านี่นะ เอาเรียบร้อยเลย ผมวางตัวนี้ นี่นะ โจมตี เร็ว อ่า นี่นะครับ Big Bang นะครับ Attack แล้วก็ Final Flash ครับ จะเป็นตัวของโคนนะ อ่า นี่โคนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นร่างมาจินนะครับ นี่ มาจินก็เป็น Final Flash เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อกี้มันจะใช้ค่าคอร์สนะครับ ไอ้ Final Flash ไอ้มาจินเมื่อกี้ ต่อมาครับ อ่า ระเบิดตัวเองนะ ท่านี้ นี่ระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็อัพตันนะครับ ประมาณนี้ หกแสนกว่านะครับ มีโงกุลปุ๊บนะครับ cri rate เพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ cri เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ไปของ damage นะครับ โอเค ต่อมาของโงกุลมากนะครับ โงกุลเนี่ยค่าวางถูกมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ โกคูเนี่ยจะเป็นธาตุเวทนะครับ แล้วก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับ เป็นธาตุแสงนะครับ เอออย่าง เอ เอ เมื่อกี้นะครับ จะเป็น storm เนาะ ก็หนึ่งตัวเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ อ่า สี่หมื่น กว่า คิดว่าประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ป่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ อ่า ห้าหมื่นห้าพัน มั้ง น่าจะประมาณนะ ผมลองกดดิ อ่า ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เบจิต้าเนี่ยจะประมาณ แปดหมื่น กว่า เก้าหมื่น นะครับ ตัวละประมาณ เก้าหมื่น ต่อมาคืออย่างโงกุลเนี่ยโจมตีเป็นยังไงนะครับ จะเป็นคีบาร์อย่างงี้เห็นปะ เห็นปะปล่อยกิโลคีบาร์นะครับ อ่าแล้วแอนิเมชันต่อมาครับซูเปอร์ นี่พลังขึ้นเต่า นะครับแล้วก็แอนิเมชันต่อมาครับ Spirit Bomb ครับก็คือบองกิงกินะฮะ ปล่อยเร็ว นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อัพตันก็จะเป็นประมาณนี้ damage นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สามแสน อันนี้เป็น rank A นะตัว passive เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมชอบ passive โกคูมากๆนะ คือถ้ามีเบจิต้าอยู่ในระยะนะครับอ่านี่นะ ตัวของโกคูน่ะจะโจมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น ห้า วินะฮะต่อมาคือถ้ามีศัตรูนะครับเข้ามาในระยะของโงกุนเมื่อไหร่นะครับโกคูจะสร้างร่างแยกนะครับไปอยู่ที่ฐานของเรานะครับและโจมตีมาทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโกคูนะครับก็คือถ้าตรงเนี้ยมันน่าจะประมาณ แสนห้าหมื่น นะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนดูนะ มันจะสร้างร่างแยกมาซึ่งโอกาสออกเนี่ยมันคือสิบวินะครับต่อหนึ่งรอบนะครับนี่นี่เห็นปะนี่คือร่างแยกร่างแยกเนี่ยระยะมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน เลยนะครับจะเท่ากับว่าทุกๆสิบวิเนี่ยโกคูจะมีร่างแยกออกมาโจมตีตัวมอนหลุดนะครับสมมติว่ามันหลุดมาตรงนี้แล้วใช่ปะไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนร่างแยกที่จะคอยแบบโยนท่าของโกคูล่าสุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกๆสิบวิอันนี้ผมแนะนำว่า ใครนะครับที่จะสุ่มนะสุ่มเบจิต้าเป็นมงนะครับสุ่มโกคูเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มงนะครับอันนี้ผมย้ำนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพราะว่าอะไรสองตัวละครนี้อัปเกรดตันครับก็คือหลังจากที่โกคูเนี่ยสังหารมอนแล้วนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวของเศษพลังมานะครับเศษพลังเนี่ยมันจะทำให้โกคูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ damage มันตันแล้วนะครับก็คือมันอยู่ที่ประมาณ สี่แสน นะก็คือเหมือนได้ damage ฟรีๆเลยถ้าโกคูตีมอนไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะฟิวชั่นกับเบจิต้านะครับที่ผมพูดใน เอ เอ ใช่ไหมทุกคนน่าจะจำได้ก่อนหน้านี้นะครับคือของ เอ เนี่ยเวลาเรากดฟิวชั่นที่ตัวไหนนะครับมันจะได้ตัวของ stat ตัวนั้นและได้ relic ตัวนั้นนะครับแล้วก็ธาตุตัวนั้นใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้นะครับสิ่งที่จะได้ก็คือมันจะได้แค่ตัวของนิสัยตัวนั้นนะครับแล้วก็ position ตัวนั้นนะครับอย่างเช่นอะไรนะครับอย่างเช่นผมจะฟิวชั่นที่โงกุลใช่ไหมครับผมก็จะได้ stat ของโงกุลนะครับซึ่งเป็น A บวก A บวกแล้วก็ S นะครับแล้วก็ตัวนิสัยเนี่ยก็เป็น Crusader แน่นอนเพราะว่ามันไม่เป็น Double Crusader นะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ position ของโกคูตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งมันต่างกันแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับฟิวชั่นนะครับอ่ะนี่นะแล้วก็อ๋อเงื่อนไขการฟิวชั่นเนี่ยเราจะต้องกำจัดจอมันบูด้วยนะอ่ามันจะมีจอมันบูเนี่ยเดินออกมาถ้าเรากำจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าเงื่อนไขการฟิวชั่นทันทีเลยนะครับ นี่นะ นี่การเก็บ damage ของโงกุลเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ส่งผลให้ให้ตัวของ damage เบจิโต้นั้นแรงขึ้นนะอันนี้ ก็ต้องเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ นี่อ่าเรียบร้อยครับฟิวชั่นเป็นเบจิโต้แล้วนี่เห็นปะว่า position นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเมื่อกี้นะครับสมมุตินะผมกดฟิวชั่นที่เบจิต้านะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นก็ไปหาระยะที่คุณคิดว่ามันคู่ควรต่อเบจิโต้นะครับอ่าไปไปตรงไหนก็ได้จะเป็นตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในวงเดียวกันนะ Crusader เนี่ยมันจะมีแค่อันเดียวนะครับไม่เป็น double unique ไม่เป็น double Crusader นะฮะอันนี้ตัวละครนี้น่าจะเข้าใจนะครับมันจะได้สองธาตุเลยก็คือธาตุน้ำกับธาตุแสงนะครับไม่ต้องเลือกธาตุใดธาตุหนึ่งก็คือได้สองธาตุในการโจมตีครั้งเดียวเลยนะครับต่อมาครับในเรื่องของ passive นะครับ passive ที่หนึ่งนะครับเบจิโต้เนี่ยจะไม่รับสถานะ stun เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ศัตรูนะครับโดน stun นะครับเบจิโต้เนี่ยก็จะ stun ศัตรูทั้งหมดในวงเลยนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็น passive ที่ดีมากนะครับ passive สองครับทุกๆยี่สิบวิเบจิโต้การโจมตีต่อไปอ่ะมันจะบวก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ slow ศัตรู เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสี่วิก็คือ slow มากๆเลยนะครับแล้วเกิดถ้าศัตรูเนี่ยระเบิดนะครับตายด้วยการโจมตีครั้งนี้นะครับการโจมตีของเบจิโต้ครั้งต่อไปเนี่ยจะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าดีมากนะครับอ่า slow ด้วยนะครับการโจมตีครั้งต่อไปแรงด้วยถ้ามอนตายนะครับมันก็จะโจมตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่เขาเขียนว่า explosion enemy นะก็คือน่าจะเป็นตัวละครที่เวลาระเบิดแล้วมัน stun stun unit เราอ่ะเออผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรศัตรูประมาณนั้นอ่ะประเภทนั้นนะครับต่อมาครับทุกครั้งที่การโจมตีของเบจิโต้เนี่ยโจมตีศัตรูตัวเดิมนะครับสามครั้งเนี่ยนะครับเบจิโต้จะได้ Spirit Sword ยี่สิบ วินาทีไม่สามารถ stack ได้ Spirit Sword คืออะไรครับก็คือจะทำให้เบจิโต้น่ะตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เป็น สี่จุดสี่ ใช่ไหมอันนี้คือมันยังไม่ไม่ลบนะเออมันยังไม่ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามอนเนี่ยที่โดนโจมตีเนี่ยคือมันตายเลยเว้ยทุกคนมันตายเลยนะแล้วก็สุดท้ายครับการโจมตีจะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับศัตรูที่เลือดต่ำกว่า damage ของ unit นี้นะครับคูณห้านะก็เป็นเอาง่ายๆว่าถ้าเลือดต่ำกว่าเนี่ยก็คือแรงแบบแรงโคตรๆเลยต่ำกว่าเนี่ยคือแบบสบายมากๆนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อถ้าสมมติเล่นในในด่านที่มันประมาณสิบห้า wave เนี่ยมันจะมีเลือดที่ต่ำกว่าเบจิโต้แน่นอนนะครับอันเนี้ยรวมๆแล้วนะผมมองว่าเบจิโต้เป็นตัวละครที่โคตรเก่งแบบเก่งโคตรๆเลยนะครับอันนี้ในแง่ของการทำ damage นะอ่าในแง่ของการทำ damage แบบไอ้นี่เลยซึ่ง ซี ซี ที่มีจริงๆเนี่ยมันมีแค่ slow นะครับแล้วก็อ่ามันไม่ใช่แค่ slow อย่างเดียวมันมี stun ด้วยแต่ว่าไอ้ slow ที่เป็นการโจมตีทุกๆยี่สิบวิเนี่ยโคตรดีคือดีมากนะครับถ้าอัพตันนะครับมันก็ประมาณขั้นที่สี่เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของอ่า Final Kamehameha นะครับจากร่างเมื่อกี้เป็น Secret นะครับมันจะเป็นร่าง Crusader นะครับจะเป็นร่าง Super Vegeto แบบนี้นะฮะแล้วก็การโจมตีเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของโคนแบบนี้เลยนี่นะฮะอันนี้ผมแนะนำในส่วนของ passive เรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะผมจะเอาโกคูวางตรงนี้นะครับแล้วอัพตันนะครับแล้วก็เอาเบจิต้านะครับวางตรงนี้นะและอัพตันนะครับแล้วผมกดที่เบจิต้านะครับตรงนี้นะ ก็จะมีตัวนี้ออกมาเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะ นี่ เหมือนกันแล้วก็สังหารไปนะครับจะใช้อะไรก็ได้นะมันจะเลือดประมาณห้าล้านนะครับ นี่ ไปเลย เปียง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 อ่ะผมขายเดี๋ยวคอยดูนะครับ จะฟิวชั่นนะมันก็จะมายืนตรงนี้นะ แล้วก็ stat ก็จะเป็นตัวของเบจิต้านะครับก็คือจะเป็น Double S นี่แล้วก็ S แล้วก็เป็น S เหมือนกันนะครับมันจะเป็นตีไฮบริดนะฉะนั้นเบจิโต้จะตีแอร์ด้วยนะครับอ่ะผมจะลองอัพนะครับนี่นะ Big Bang คาเมฮาเมห้านะครับ นี่ Big Bang คาเมฮาเมห้า โอเคแล้วก็ Final คาเมฮาเมห้านะครับ แล้วก็อัพตันครับจะเป็น Final Slash Final Slash ก็คือเป็น Spirit Sword นะครับก็เขาเรียกอะไรท่าดาบอ่ะอ่ะเนี่ยฟันแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับหนึ่งตัวเบจิโต้เนี่ยใช้เท่าไหร่ครับมันประมาณแสนห้านะครับอัพตันถามว่าแพงไหมผมว่าผมลองเล่นสิบห้า wave แล้วผมว่ามันไม่พอนะครับมันต้องเล่นยี่สิบ wave ขึ้นนะครับตัวละครนี้มันจะเก่งช่วงยี่สิบ wave อ๋อแล้วมันก็มีกิมมิคเล็กน้อยด้วยนะถ้าคุณสังเกตดูดีนะครับตรงหน้าจอ ยู ไอ ที่อัปเกรดเนี่ยจะมีไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับ นี่เป็นแบบ sparking นะฮะ ข้อแตกต่างเลยนะครับของ เอ เอ กับอันนี้ก็คือเราจะไม่ได้ double นิสัยนะฮะแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะกว้างกว่านะครับส่วนความเร็วตีเนี่ยฝั่ง เอ เอ มันจะเร็วกว่านะครับแต่เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็น double unique นะครับอันนี้ก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีในเรื่องของ passive ที่ทำให้ตัวละครนี้มันเก่งกว่าเดิมด้วยนะครับไปลองคำนวณดูคือมันเก่งมากนะครับที่ผมบอกกับทุกคนว่าทำไมควรสุ่มเบจิต้าเป็น unique นะครับอ่าไม่ใช่ unique เอาเป็น Crusader นะครับแล้วโกคูเป็นอย่างอื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของสมมติว่าคุณน่ะสุ่มเบจิต้าเบจิต้ามัน cap สามนะครับวางได้สามตัวฉะนั้นมันควรเป็น Crusader นะครับแต่โกคูเนี่ยมันวางได้สี่ตัวนะครับฉะนั้นเป็นอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะครับอย่างเช่นเป็นผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะที่เป็นปีกอ่ะผมเรียกว่า ดี วาย แล้วกันเอาอันนั้นอ่ะดีนะครับจะทำให้โกคูเนี่ยสามารถวางได้อีกสามตัวนะเออถ้าสมมติว่าคุณฟิวชั่นโดยกดที่เบจิต้าเนี่ยมันจะทำให้ โกคูเนี่ยวางได้อีกสามตัวแล้วก็อัพตันซึ่ง passive โกคูทำอะไรได้บ้างครับโจมตีมอนที่หลุดได้นะครับทุกๆสิบวิใช่ไหมได้รับ damage ฟรีอีกห้าสิบ สามตัวก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็คือผมว่าถ้าเล่นแบบหลายๆ wave อะ แนะนำนะครับสุ่มโกคูเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Crusader แต่ว่าถ้าสุ่มได้ Crusader เนี่ยไปสุ่มเบจิต้าเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าคุ้มสุดๆเลยอะสุ่มเบจิต้าเป็น Crusader โกคูเป็นอย่างอื่นนะครับจบนะครับตรงนี้นะฮะวิดีโอนี้ผมขอมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับดีไม่ดีอะไรยังไงคอมเมนต์ทีนะครับแนะนำว่าเบจิต้า Crusader โกคูอะไรก็ได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับ